ตอนนี้คุณปักหมุดข้อความด้านบนเพื่อ
รับทราบ
มาอาจารย์ผมไปเบิ่งกันนั่นลองเบิ่งกันเลย
โอเคนะครับ ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้อาจารย์อั๋นอยู่บ้านบ่าวเบียร์ครับเราจะมาเบิ่งมือย่างครับเนาะเบิ่งมือย่างกันสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ชื่อหยังนะครับ
พจน์พิโลกครับพจน์พิษณุโลก
พี่พจน์พี่พจน์พี่พจน์นะครับ พี่ ชื่อช่องใช่ไหมนี่
ใช่ครับพจน์พาเพลิน
พจน์พิษณุโลกนะฮะอ๋อเอาเหน่อเหมือนครั้งแรกที่เราเจอกันดิ
ใช่ พจน์พิษณุโลก
<laughs> มันจะได้ฟินอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับเนาะ
ใช่ครับผม
นี่ครับกำลังย่างอยู่ครับ
อันนี้ มีลิ้นมีไส้ มีหูนะครับวันนี้ใช่
มีหูนะครับ ลิ้นใส่หูนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นชุดเครื่องในหมูนะครับเนาะ
ใช่ ใช่เครื่องในหมูนี่นี่นี่
นี่ครับ
มีหู มา จวดพี่น้องเลย
อ๋อกำลังเกลี่ยมพี่น้องเอ้ย
ใช่ใช่
กำลังเกลี่ยม
กินนำกันเด้อพี่น้อง
มาแซ่บน้ำกันครับ
มันมีสโลแกนนั่นเนี่ยอันนี้หมูพันปี
อะไร ซับปีกล้วยมาพัน
<laughs> ไม่เอามันเอาไว้รอเป็นพันปีแล้วค่อยจะเอามาเราต้องแต่งานแต่งน้องสาวนี่
อ๋อนี่มักขึ้นเครื่องนัวขนาดนี้นี่
ได้ หมักไว้เลยหมักไว้เลยใช่
<laughs> มักขึ้นเครื่องนัวขนาดครับ
โอ้ตั้งแต่งานแต่งน้องสาวยังไม่หมดยังไม่หมดวันนี้เราก็
ยังบ่หมดยังบ่หมด
เอามาแช่ไว้แล้วก็มา
ก็เลย
ย่างกันสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆใช่
มาจัดต่อเลยใช่ไหม มาจัดต่อเลย
เออกินนำกันเด้อพี่น้อง
มาครับมาครับ พี่พจน์พิษณุโลกเด้อครับเด้อเพิ่นเฮ็ดช่อง
ใช่ครับฝากด้วยครับ
YouTube นำแม่นบ่ครับเนาะ
ใช่ครับพจน์พาเพลิน
ซื่อช่องกับพจน์พาเพลินนะครับสะกดดูครับ
พจน์พาเพลิน ครับ
เพื่อเขาสะกดบ่ถูก
พจน แล้วก็พาเพลิน
นั่นเนาะครับเนาะเฮ็ดช่องเกี่ยวกับหยังครับพี่
พจน ก็ทำนี่แหละครับของกินของอะไรไปเพลินไปเรื่อยๆ
สายกินนะครับสายกินแบบสายชิลเพลินเงี้ย
ใช่ แต่กินบางวันก็ทีก็สายมูมั่งแล้วแต่บางวัน
นะถ้าสายมูนี่ไปกับอาจารย์อั๋นเลยครับอาจารย์อั๋นนี่จุดธูปบ่อยครับ
จริงอะ
จุดธูปบ่อยครับโดนบ่อยนำโดนบ่อยนำ
ช่วงนี้ 16 16วันที่ 1ว่ะ
<laughs> ไม่ครับไอ้ลาว VIP ก็มีครับ
อ๋อเยอะโอ้เดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวแล้วเราวี
<laughs> จัดเมิดจัดเมิดครับ
สุดยอดเลยเนาะเราต้องทำไปเรื่อยๆครับผม
คนเราต้องมีความหวังนะ
ใช่ใช่ใช่ความหวัง
หวังทุกวันที่
1 และ 16
1และ16แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็หวังสัก2ครั้งได้นะ2ครั้งได้นะครับ
มีหวยลาวฮานอยนะ
ตัวนี้คืออาจารย์อั๋นไลฟ์สดครั้งแรกนะครับเนาะ
โอ
ไลฟ์สดครั้งแรกก็เลยเบิ่งคุกๆคาๆแน่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเนาะว่าจะเป็นแนวใดครับเนาะ
้ครับ เยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้ท่านผู้ชมนี่ประมาณ 100,000 ท่าน
โอ้สุดยอดเลยสุดยอด
นะครับ 100,000 ท่านลบศูนย์ลงหมดครับเพราะว่าบ่าวเบียร์เขาอยู่พุ่นครับ <laughs> เบิ่งกันเองนี่แหละครับเขาบอก
ครับ
กับ
เดี๋ยวเข้าไปด้วยเดี๋ยวเข้าไปด้วย
คนนี้ครับกับคนนี้ครับนี่ครับนี่ฮะเสื้อขาวครับเห็นแต่หลังครับนะฮะ สวัสดีครับพี่ หนึ่งโอเปร่า
ครับผม
นะฮะพี่หนึ่งโอเปร่านะครับนะ พี่หนึ่งโอเปร่าเป็น ตอนนี้กำลังทำเขาเรียกทำอะไรนะทำแจ่วนะฮะทำแจ่วให้เรา ทำแจ่วให้เรา
ทำเจียว
เป็นแจ่วตัวนี้เป็นแจ่วซีฟู้ดไหมไม่ใช่ซีฟู้ดแน่นอน
ไม่ใช่ซีฟู้ดครับ
นะเป็นแจ่วกินส้มเนาะแจ่วส้มเนาะพริกส้มเนาะ
ครับ
พริกน้ำปลานะครับขับอยู่ได้ โอ้ยถือกล้องเมื่อไหร่ <laughs> ก็ช็อตเลย นะ นี่ครับ
มันต้องมีอีกช็อตหนึ่งเนาะไหลลงจากศอกอ่ะ <laughs> มันบ่ลง
<laughs> เอาครับผม เอาสวัสดีครับสวัสดีครับนะเข้ามาครับมาชมกันครับเนาะ ตอนนี้อาจารย์อั๋นอยู่บ้านบ่าวเบียร์ครับเนาะครับผู้ที่กำลัง โขก <laughs> ผู้ที่กำลังโขกพริกอยู่ตอนนี้ก็คือพี่หนึ่งโอเปร่านะครับเนาะพี่หนึ่งโอเปร่านะครับนะเอามาครับมา
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี บัดดี FC ของไอ FC <laughs> FC ของอาจารย์อั๋นนะครับ
ครับผมนะไลฟ์สดครั้งแรกครับนะอาจจะมีอะไร
คนเบิ่งมาแต่ยัง
ติดคุกคุกขาบ้างนะครับ
ได้หาคนเบิ่งเลยน่ะ
5,000เลยบ่
หาคนเนี่ยดิ
เสียงมันจะบ่เข้าบ่เบียร์
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่
ครับ
ไล่โทษไปเป็นไงครับ
นี่ครับไอพ่อบ่าวเบียร์ครับเจ้าของบ้านนะครับเจ้าที่
ครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ เบียร์แช่ให้ได้แหละเมื่อกี้
ครับครับ
สงสัยมันดึกนะเลยคนก็เลยเบิ่งบ่หลายปานใด
อ๋อครับไอ้ไลฟ์สดนี่บ่เป็นหยังบ่
มี บ่เป็นหยังครับอาจารย์ มีใครดูอยู่บ้างเอ่ยครับ
อ่า
คอมเมนต์มาหน่อยเด้อนะครับ
ครับ
บ่ฮู้ว่ามีไผเบิ่งนี่หาคนเนี่ย
เอาเฮาเบิ่งบ่ได้บ่
อยากรู้ อยากรู้จักบ่มันบ่ได้เด้อ้าย YouTube น่ะ
เบิ่งบ่ได้บ่
แม่นบ่ได้
อ๋อมันต้อง live stream ถึงเบิ่งได้เฮ็ดใน OBS น่ะ
แม่นอันนั้นได้แต่อันนี้
เนาะแต่ว่าไลฟ์สดบ่ได้เนาะอ้าว
บ่ได้
ทักทายเข้ามาหน่อยครับ
บ่นอกจากเขาจะคอมเมนต์เข้ามาเขาสิเห็น
อืม ครับทักทายเข้ามาหน่อยครับอยู่พื้นที่ไหนครับแล้วก็รับชมอยู่ที่ไหนบ้างครับนะ
แม่น เราอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ
<laughs> ครับผมเอาวันนี้บ่าวเบียร์เลี้ยงต้อนรับจะบอกว่าเลี้ยงต้อนรับก็ไม่ได้นะ
แม่นโอ้ยนี่ๆ
มา
อ้ายเพื่อหยังเบิ่ง
กินข้าวบ้านบ่าวเบียร์กันนะครับกินข้าวบ้านบ่าวเบียร์กัน
อุ่นบ่เนี่ย
ตอนนี้มีหอยนางรมครับ
มันสินั่นพุ่นเนาะ หอยบ่แม่นหอยหมีเฮ้ยบ่แม่นนะ
นางรมนางรม
บ่แม่นหอยนางรม
เอ้า
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ครับ <laughs> เมาเมา
<laughs> เล่นมุกเล่นมุก
เมาครับเมาบ่ได้เล่นมุกครับเมาครับ หอยแมงภู่ครับพี่น้องหอยแมงภู่
ยังเหลือเด้อเบียร์จังหวะระเบิดเด้
บาเบียบาเบียมาชิมแม่มาชิมแม่
นี่ครับ มาดูดนิ้วโซ่ดู อันนี้ครับ
จวบ
จับเข้าไปนะครับเนาะ
เอาไปเติมยังเติมยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เอาแบบนี้เลยเนาะ
นั่นเนี่ยมันบ้าน
อืม
ไม่ยังน่ะสูตรบ่น่ะ
บอกเขาอาจารย์มันให้เลขมา727นะครับ
โอ้ยมุกอีกมีมุกอีก
ขอเชิญหมายเลข727ที่ช่องบริการ4ค่ะ
สี่เลยบ่ครับ <laughs> เอาครับเนาะเอานี่ก็เป็นการไลฟ์สดเทื่อแรกนะครับเนาะก็ อาจจะมีติดๆคุกๆคาๆนะครับเนาะเอาให้มันผ่านคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่อยพอกันคลิปใหม่เนาะครับเนาะ เอา มาหาพี่พจน์พิษณุโลกเอาบอกลาด้วยครับบ๊ายบายด้วยครับ
ติดตามกันได้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับคุณพี่โลกครับฝากไปด้วยนะครับนะครับผม
อ่า ครับ
สบู่ไปนอนสบู่มา
นี่ครับ นี่ครับบ่าวเบียร์ครับเอาบ๊ายบายดูบ่าวเบียร์
เอ้าเขาเหนียวอาจารย์
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
โอเคสวัสดีครับทุกคนเจอใหม่ในคลิปนะครับไปถ่ายคลิปไปัดูครับสวัสดีครับ
คร บผม ได้ปิดหมองไหนทีนี้ <laughs> กากบาทดีกว่า
ขาดแต่พักออมแมันบ่บาเบีย
ไม่สุดมีเลย หยุดปึ๊บ